เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ช่วง Sexy Secret นะครับยังคงอยู่กับน้องผลส้มนั่นเองเรามา
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขยี้โปต่อดีกว่า
น้องอะไรขนส้มอะไรนะ
ผลผล
ผลผลค่ะผล
เออได้ยินว่าส้มมีขนด้วย
นี่ไงขนส้ม
ขนมันก็ต้องมีบ้างเปล่าคะพี่
เอ
อ๋อเออแต่
ฮิมนะ
อ
ขาเนียนเลยนะฮะ
เอาเป็นคนเนียนอยู่
ใช่
นะครับผมแต่ว่า
แล้ว
ไล่ขึ้นมาตรงนี้อุยเลยนะฮะ
โอ้โห
อะ
อะไรครับ
ที่แขนไง
อ๋อจักรแล้เหรอครับ
อ๋อ
โอ้โหออกรายการทีวีโกนโกนขนจักแร้มาก่อนสักนิดนึงนะ
เออ
<laughs> เออ
หนูก็ยกให้ดูด้วย
โกนมาแล้ว
อืมแต่ว่าตอนด้านนี้เป็นตอนะครับลืมโกนอีกข้างนะฮะไม่ใช่เหรอครับ
เออ
ยังดีก่อนเข้ารายการนี่ให้ช่างแต่งหน้าโกนขนหน้าอกให้แล้ว
ครับ โอ้โห
ดกพอๆกับณเดชน์
เอ๊ะ
โอ
เลยนะ
เอ๊ะ
้ยตายแล้วไอ้นี่ตายแล้วตายแล้วไอ้นี่กล่าวว่าจะเลี้ยงจะเลี้ยงโลนเลยหรือไงเออ
ขอหายใจขอหายใจ อ่า
โลนบ้า
ค่ะ
เอา
อะไรโลนอยู่ข้างล่าง
ฟาร์มฟาร์มเปิดฟาร์ม
อุ้ย อ่ะกลับมาต่อเรื่อง
เออ
ค่ะ
ของการเขาเรียกว่าจับผิดแฟนดีกว่า
อืม
นะครับว่าเห็นว่าเขาเจ้าชู้มากเราก็เลยในยุคนั้นใช้
อ่า
บี บี
ครับ
เราก็เลยไปขโมยคอนแทคผู้หญิงทั้งหมดมา
อืม ใช
รวมไว้ในมือถือ
่
บี บี ของหนู
ใช่เซตกลุ่มขึ้นมาเลยเราเป็นคนเซตขึ้นมา
กรุ๊ปชื่อกรุ๊ปชื่อกรุ๊ปชื่อกรุ๊ป
อ่า
ก็กรุ๊ปแบบว่า
ชะนีหอยหลอด
<laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วมันนานแล้วว่าหลาย
<laughs>
อ่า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 โอเค
ปีแล้วว่าเออ
เออ
ก็นั่นแหละก็รวมกลุ่มเพื่อคือช่วงนั้นน่ะคือเราจะไม่เอาละพอละกับคนนี้แต่อย่างที่
เซ็ตขึ้นมาเพื่ออะไร อืม
เออ
บอกเป็นคนเฮ้ยเวลารักก็รักแต่เวลาถ้าทำแสบมาก็เอาเอาคืนแสบเหมือนกัน
อ่านี่คือแมทเอาคืนละ
อืม
ใช
โอเค่เอาคืนยังไงด้วยวิธีการ
อืมก็พอตั้งกรุ๊ปปุ๊บอ่าคราวนี้ก็เอ้ยเมื่อวันนั้นคนนี้อยู่กับคนนี้เราก็อ๋อเออเนี่ยนี่ยังไม่กลับบ้านนะนี่ยังเนี่ยยังแบบว่าบ้านเอาเขาบอกกลับบ้านเหรอนี่ไม่ได้กลับนั้นที่บ้านไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออเราก็แบบเหมือนเป็นคนรายงานเหตุการณ์ว่าเฮ้ยเหรอเอาเขาบอกอย่างนี้เหรอแต่เขาบอกเราอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
และผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเขารู้ไหมว่าหนูเนี่ยก็เป็นแฟนของผู้ชายคนนี้
อืม แสบนะเนี่ย
ก็รู้
อ๋อ
อืม
อืมชื่อ
แต่เขาก็รับฟังไว้เพื่อ
แต่เขาก็
ชื่อกรุ๊ปภรรยาอีเอกเนี่ย
เป็น เออ
ไม่หรอกแต่เออเราก็เหมือนอยากคุยอยากแชร์อยากรู้ว่าเฮ้ยความเร็วของมันเท่าไหน
อ่า
อ่าในกรุ๊ป
เออเลเวลไหนอะไรเงี้ย
ในกรุ๊ปนั้นมีผู้หญิงกี่คน
สิบคน
สิบคนเหรอ
โห
โอ้แปลว่าเขาก็เป็นหนุ่มฮอต
แล้วทุกทุกคนเขาก็คุยเรื่องนี้หมดเลย
ใช่
โอ้โห
และแล้วสิบผู้หญิงสิบคนนี่คือเป็นเด็กเขาทั้งหมดเลยเหรอ
คิดดูแล้วกัน ใช่
เด็กใน control เลยเหรอ
ใช่ที่ยังคบอยู่ในช่วงเวลานั้น
เด็กพวกนี้ แล้วเขามี
โอ้โห
สิบคนนี้เขาพาไปกินข้าว featuring พาไปอย่างนี้หมดเลยเหรอ
อ่าใช่เก่งปะเออเก่ง
ทั้งสิบคน
เออ
ปะให้ทาย
โอ้โห
เออ
เออ
แต่น้อยกว่าพี่เพชรจ้าเจ็ดคนนะฮะ
อ่ะ
โอ้ไม่ใช่
ของผมเปิดเผยไม่ได้จริงๆ
โอ้เพราะว่ามันไม่มีเหลือแล้วนะฮะ
อ่ะ
เออ
ผมเปิดเผยแล้วอาจจะบ้านแตกได้
ไอ้ยะ
อ่าแล้วฮะนี่เป็นไงดูเสือก็ต้องเป็นแบบนี้เสือซ่อนลาย
อืมค่ะ เออ ใช
อ่า
แต่จริงๆไม่มีลายแล้วล่ะ
่
ถูกต้องครับ
ถูกลอกไปหมดนะ
มีจะเกลื่อนแล้วตอนนี้อ๋ออ่ะแล้วยังไงต่อพอเราเราเริ่มแจ้งข่าวสารว่าเอ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่ได้กลับบ้านนะมันนู่นนั่นนี่
เออ
อืม
ตีกันไหมในนั้นผู้หญิง
ไม่มันก็มีมันก็มีประเภทเอ่อเป็น
ส่งผลร้ายต่อเขาไหม
อีโลกสวยเขาเรียกอีโลกสวยใน
ช่างเถอะช่างเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
ในเออแบบทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่จริงๆแบบว่าคอยเอาเรื่องในกลุ่มอะไปบอกผู้ชายว่าเนี่ยคนเนี้ยบอกอย่างงู้นคนนี้บอกอย่างนี้คนนั้นบอกอย่างนั้นคือ
อื ม อ่า
อีโลกสวย
คือจะสกัดคนอื่นออกให้หมดแล้วตัวเองจะขึ้นมา
อ่า
อ่ะแล้ว
เป็นโลกสวยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา เราไม่โดนแฟนเราว่าเหรอว่าไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
เขาก็ไม่กล้าไงคือตลอดอย่างที่บอกนะคะตลอดเวลาเราให้โอกาสให้อภัยแบบเออเออเป็นแม่พระอยู่เขาก็ไม่กล้า
อืมโอ้แม่พระ
คือ
ไง
มันก่อคดีแบบ จริงๆมันต้องโดนวิสามัญไปแล้ว
<laughs> อุอุชกัน
เออ
เออ
มากนะฮะอย่างงี้
เออ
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 นั่นแหละ
แล้วก็พอพอเป็นแม่พระทำเพื่ออะไรอ่ะคือหวังที่จะให้เขากลับมาคบเราหรือว่าเรา
ไม่ไม่แฉแล้วแฉ
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วยังไงก็ไม่เอาใช่จะเลิก
เอาแล้ว เลิกเลย โอ้โห
แต่
แล้วทำไมไม่บอกเลิกเขาดีๆอ่ะ
คุยคุยข่าวแล้วเนี่ย เลิกเลยไหมตอนนั้น
คือกะว่าให้ทั้งสิบคนรู้เรื่องจะได้เลิกหมดเลยเหลือไอ้ผู้ชายคนนี้เหลืออยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
คือต้องการล้างแค้นแบบนั้นเหรอ
ก็ ถ้าจะไปมันก็ต้องแบบตัดให้ขาดไปเลยเพราะไม่งั้นเราก็ยังแบบเดี๋ยวถ้าเขามาง้อเราก็จะให้อภัยอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้ว
อืม
อืม
อะไรที่เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แม่ง มีดีอ่ะทำไมผู้หญิงสิบคนนี้ที่เราเห็นเนี่ยขี้เหร่ไหมหรือสวยหมด หรือว่าก็มี
ก็มีคละคละปนปนกันไป
ขี้ขี้เหร่บ้างอะไรปนปน อ๋อ
อืม
เออ
มีอะไรดีผู้ชายคนนี้ในความคิดเราทำไมผู้หญิงเขาถึงได้มาติด
ทองคำไงทองคำ
มาติดบ้านขายทองเหรอ
ไม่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 
เปล่าครับจูทองคำครับผม
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นเอ่อตรงที่เขาสุภาพเวลาพูดเขามีวิธีพูดกับผู้หญิง ที่ทำให้ผู้หญิงแบบเอ้ยเออ
อ๋อ ผู้หญิงโง่ได้เลยอ๋อ
เคลิ้มเออเออใช่ ทำให้ผู้หญิงสิบคนโง่ได้ในเวลาเดียวกันคิดดูแล้วกัน
อ
โอื
ม
อืม้
สุดยอดอะ
นั่นแหละ
เป็นศาสตร์ของการใช้วาจาวาทศิลป์นี่เอง
เออ
อืมครับแล้วหน้าตาดีไหมผู้ชายคนเนี้ย
อืม ก็อืม ก็กลางๆก็ก็เขาเรียกว่าเขาก็มีงานในวงการบ้างเบาๆ
อ๋อกลางๆอ๋อ
อืม
อืม
มีอยู่ในวงการบ้างด้วย
อืมค่ะ
อืมไม่ต้องบอกไม่ต้องมองมาทางพี่
แล้วคง ก็คงต้องหน้าตาดีบ้าง
พี่ไม่รู้จักมันนะฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
อ่าโอเคกลับมากลับมาต่อกลับมาต่อ
เออ
ครับ
อืมค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยต้องล้วงไข่กันบ้างอะไร
ผม
ล้วง
บ้าง
ครับ
ไข่เหรอะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
Sexy Secret นะฮะในช่วงนี้ช่วงที่สองของรายการของเรานั่นเองครับไปเลย
ถูกต้องครับ ล้วงไข่พี่เลยครับ
อะฮะ
เชิญครับ ล้วงแรงๆสิคะ
อ๋อเดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้วงแรงๆสิคะ
เอ่อ
เออ
ไม่เอาแขนข้างนู้นล้วงข้างนี้หักอยู่เอาข้างนี้ล้วง
เออ อ๋อข้างนี้แขนหักอยู่เหรอ
นิดนึงประสบอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องใช้อีกข้างหนึ่งล้วง
ไม่เป็นไรยังสามารถใช้ได้ทุกข้างค่ะ
ครับผม อืม
อ๋อ
ปกติ
โอ้โหอันนี้คำถามนี้ไม่น่าจะถามส้มนะครับ
ไหนครับถามว่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณอกเล็กครับ
ครับ
แต่คุณแต่แฟนคุณบอกให้ไปทำหน้าอกเพิ่มคุณจะยอมไหม
อ่า
อ๋อ
เออ
โอ้ยถ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ย
ถ้า
โอ้โหอกเล็กว่ะอยากได้ครับ
อ่า
E อ่ะอยากได้ครับ
เออ
อ๋ออย่างงี้
E อ่ะ
แล้วเรารักแฟนมากจริง
ก็ยอมยอมยอมจ๋า
ที่รัก เขารักตัวเองนะแต่เขาอยากได้ครับอีอ่ะ
ตัวไปทำนมเพิ่มไป
เหรอ
เออ
<laughs> เอาตังค์เขาปะล่ะ
ออก
อืมออกให้ครึ่ง
เอ้ย
เออ
นึงอ่ะ
เอ้ยเออเออครึ่งนึงเหรอเฮ้ยแต่เขากลัวเจ็บอ่ะอ่อยเขาหมดดีเขาทำเลย
อ๋อ
อ๋อก็คือยอมทำ
ถ้าออก
อืม
ถ้าถ้า
ตังค์ให้ยอม
ถ้าแฟน request
อืม อืม
อืม
แล้วเราไม่คิดเหรอว่ามันใหญ่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันจะเอาแบบใหญ่ๆเลยอะ
โอ้ยถ้าใหญ่ๆก็ไม่อ่ะ
ครับอีอ่ะครับอีอ่ะ
ไม่ไหวนะ
แต่เรารักเขามากเลยนะ
ฮะ
โอ้ยตัวเองเขากลัวว่าเขาจะ <laughs> เขาจะไม่ได้เอาขาเดินนะสิตัวเอง
<laughs> ไปวิ่งไม่ได้แล้วอนาคต
เออเดี๋ยวมันจะพลาดนะ
อ้าวไม่เอาขาเดินจะเอาอะไรเดินล่ะคะ
อ้าวก็ต้องทำเอาสิ่งที่ทำเพิ่มมาเดินไปแทนเออ
อ๋อ เดินเป็นสีเท้าเลยทีเดียว
เออตัวเองเดี๋ยวคนคน
โอ้โห ไปยืนไปยืน
ที่รักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้คนเขาจะไม่มองหน้าแล้วตัวเองเขาจะมองอยู่ที่เดียวอะไรอย่าง
ไปยืนไปยืน
อ๋อก็เขาอยากให้มองอ่ะ
งี้ อ้าว
เขาโรคจิตอ่ะ
ก็หันกลับไปด่าอ้าว
เออ
เออ
แปลว่าตกลงไม่ห่วงเขาใช่ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบ
ก็หาวิธีเลี่ยงไป
เปลี่ยนจากหน้าอกแฟนบอกตัวเองเนี่ยอยากให้ไปทำจมูกให้มันสูงขึ้นมากว่านี้อีก
ตัวเองยังไม่พอใจอีกเหรอนี่แม่เราให้มาขนาดนี้ตัวเองยังไม่พอใจนี่ตัวเองสามารถบีบเล่นได้นะเขาไปทำตัวเองเล่นไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างงี้
อ่าสมมติสมมติ อ่าผมไม่เอ่อจะให้ทำจะให้ทำให้ได้
อ่า เราก็หาเหตุผลร้อยแปดมาสิ
อ๋อแต่คือไม่ทำไม่ทำแต่หา
อืม แต่ถ้าเกิด
ใช
เหตุผล
ให้เลือกทำส่วนหนึ่งอ่ะในร่างกายอยากทำส่วนไหน
่ ทำตัวให้ขาว
ผมเป็นไมเคิลแจ็คสันแล้วล่ะงั้นเนี่ย
อ๋อ เออ
เออคงคงงั้นไม่รู้รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยดีอย่างงี้ดี
พอดี
อืม
แปลก
พอดี
อืมอืมเออใช่คนก็บอก
ดี <laughs>
เนี่ยมี
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยแบบ
มีทางด่วนพระรามห้าวิ่งตัดอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มาเป็นชุดแบบ
มันแม่น้ำฮวงโห
เออ
โอ้ย
ไปรวมตัวกันเป็นแม่น้ำแยงซีเกียง
เอ้
เออ
เอ
ยชมเนาะ
อ ชมแม่สวยไงน้องสวย
เออ
อ่ามาต่อครับต่อครับเอามืออีกข้างหนึ่งครับเอาข้างที่ไม่เจ็บครับ
อ่ะ ขอรวมสองมือเลยได้ไหม
ได้ได
อ่ะ
้
<laughs> โอ้หน้าตา
โอ้ย
หน้าตาแกไม่ได้กลัวอะไรเลย
เดี๋ยวนะ
ห้าม
หน้าตา
แก
ตีเลย
แกมีความสุขความ
มี
กระทายมัน
สุขแล้วนะ
มีเม้มแขนตัวเองด้วย
แบบว่า
โอ
อ๋อ้
ยตายแล้ว
มีเม้มแขนตัวเองด้วย
เพลินเพลินล้วงไข่แล้วเพลิน
โอ้โหเพลินเพลิน
เพลิน
เออ
กัดแขนเลย
นี่ขนาดล้วงไข่ยังเพลินขนาดนี้ถ้าล้วงอย่างอื่นไม่เพลินกว่านี้เหรอ
เออ เม้ม
ล้วงทำไมล่ะ
อื
เออ
ม
เออ
ลูก
ทำไมไม่ต้องล้วงเหรอ
เดี๋ยวต่อไปลูกข้าวหลามเลย
อืม
ผมรออยู่
<laughs> คุณเคยมีเซ็กเร่งด่วนหรือไม่ถ้ามีเร็วสุดกี่นาทีที่ไหน
เออ เออผมชอบคำถามนี้
ถ้าไม่มีเคยคิดอยากมีไหมเพราะ
เออ
ต้องเคยมีอยู่แล้ว
มันค่อนข้างร้าวใจ
คนบ้าเลยไม่เคยมีเซ็กเร่งด่วนเออ
มีบ้างอะไรเงี้ยรีบรีบออกไปทำงานอะไรเงี้ยมีธุรงธุระ
เซ็กแบบอี เอ็ม เอส เอ่อยังไงมันเกิดขึ้นยังไงมันเกิดขึ้นในตอนเช้างี้เหรอครับ
อ่าใช่นิดนึงอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เช็คของนิดนึงตื่นมาเช็คนิดนึง
ตื่นเช็คของเหรอครับทำไมครับต้อง
ตึ๊กตึ๊ก
อ่า
เช็คของด้วยครับ
ของหายของหาย
เอ่อกลัวคน
เออเขาเช็คเราไง
กลัวเขาเป็นนายกใช่ไหมครับยกหมดทั้งบ้านเลยครับผม
เขาเช็คเราไงเดี๋ยวไม่ให้เขาเช็คแล้วเดี๋ยวเขานะช่วงเวลาทำงานมันตั้งหลายชั่วโมงเดี๋ยวเขาไปเช็คคนอื่น
อ๋
อ๋
เอ
อรีดก่อน
อ
อ
รีดก่อน
อืม
เออ
รีดพิษรีดพิษ
ถูก
อุบาทจริงๆอะไรอย่างนี้เนี่ย
<laughs> หมายถึงว่าเลี้ยงงูที่ห้องปลดพิษออกก่อน
อ๋อ
ทำเซรุ่มอยู่แฟนเขาเป็น
เออ
และนิยมนิยม
สาวภา
เออ
มีเซ็ก outdoor ไหมครับคิดว่าการมีเซ็ก outdoor เนี่ยมัน มันโอเคไหม
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่ไม่
กับแฟนเรานะ
อืมกับแฟนก็เหอะ
แค่เปลี่ยนสถานที่ไปเป็น ที่อื่นอะ
เป็นสถานที่โอเคแต่ถ้าริมระเบียงเอา
แต่ต้อง outdoor ด้วยนะ
outdoor ไม่
ใช่ outdoor ด้วย
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอเขิน
เขิน กลัวหมาเหมือเห่าเอา
อ๋อ
ไม่เห่าหรอกถ้ากลางคืนน่ะมองไม่เห็น
เหมือนมีข่าวที่เมืองจีน
เหรอ
<laughs>
ข่าวที่เมืองจีนน่ะคู่รักเอ่อ
เออตกระเบียงไปทำไงล่ะคะ
ซัดกันขอบระเบียงระเบียงไม้ร่วงตกมาตาย
ทั้งคู่
กระจูปักซีเมนต์ร่างกาย
เอ๊ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าตายแบบขึ้นสวรรค์ป่ะคะ
โอ้ต้อง อนาถ เออพี่ว่าไปแล้วอายเขาอ่ะ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นอะ
คือตกมาตายนี่ตายแบบไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใช่
แล้วถ้าเกิด
ใช่
จูปักซีเมนต์อย่างนี้เลยเพราะว่า
โอ้แล้วถ้ายิ่งเล็กอีกนี่จบเลย
โอ้โหชั้นสี่
อืม
เออ
ตายแบบตายแบบลอยลงมาแบบไข่หดอะ
แต่ที่
เสียว
<laughs> มันไม่ทันโหดหรอก
พี่เขาคงแบบว่า
เออ
ถ้าเขารู้ว่าเขาจะตกเขาคง
แต่ แต่ว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งนะที่แขกรับเชิญเราทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้วในรถครับ
อ่า ในรถเหรอ
ถูกต้อง
อืม
หึ
เป็นหนึ่งที่ที่
ในรถแค่แบบคิสเบา
พูดซะสวยหรูภาษาบ้านบ้านก็นัวนัว
ๆหา หา หาเหรียญเก็บเหรียญ
ส้มตำเหรอครับผม
ไม่ใช่ครับ
หาเหรียญเก็บเหรียญ
ครับผม
นัวเนีย
เบาๆพอ
หาเหรียญเก็บ
อ๋อ
เออ
เหรียญ
เออจะขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
ทางด่วนไม่มีเหรียญ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ
เออ
เหรียญเหรียญไปตกตรงเอ่อคันเร่งพอดี
โอ
เอ้ อเก็บเหรียญเก็บขยะอะไรร่วงก็ช่วยเขาเก็บให้หน่อยเขาขับรถไม่ดี
โอ้โห ในในรถนี่รถลักษณะสกปรกนะครับ ขยะเยอะเลยอ่ะ
เออเก็บกันอยู่นั่นแหละ
เออบึบบับบึบบับบึบบับ
เออ
ขึ้นมา
อื
อะไรครับผมเก็บเหรียญนะ
ม
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
คือตรงนั้นเศษอาหารน่าอร่อยนะครับ
เออเปล่าหิวหิว
เอออ๋อ
อ๋อ โอเค
โอ้ก้มเก็บเหรียญยัง
เออ
ไป
มีหิวได้
ขอล้วงไข่ต่อ
ต่อ เอามาล้วงไข่ต่อล้วงไข่ต่อเอาเอา
สองมือ
ได้เลยได้เลย
นี่นี่เมื่อกี้ล้วงยังกัดแขนเนี่ย
สองมือเลยครับสองมือเลยครับเชิญครับ
สอง ล้วงไข่ไม่ให้ล้วงกระเป๋าอะ กลัวกลัวคำถามเริ่มกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับครีเอทีฟไปเขียนอะไรมาเราก็อ่านตามครีเอทีฟนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นบทการแสดงจริงๆแล้วเราสองคนธรรมะธรรมโมเข้าวงเข้าวัดตลอด
เออ อืม อืม เอ่ออันนี้ที่ส้มตอบไปก็เป็นการแสดงเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วตัวตนส้มไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
ครับผมนะ อื
อ่า
มคุณคิดว่าสัตว์ชนิดใดร้องได้เสียวที่สุดลองทำเสียงด้วย
สัตว์ชนิดใด
โอ้โห
ทำไมแต่ละคำ
อะไรนะ โอ้
คำถามแต่ละคำถาม
แปนแปนอย่างเงี้ยเหรอ
เสียวเหรอ
เมื่อกี้หลังหลังเบรกบอกตุ๊กแก
อืม
ตุ๊กแกเออมันร้องไง
เสียวนะเสียวเสียวมันจะตกลงมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่เอาเสียงร้องสิเสียงร้อง
อ๋อ เอาเสียงร้องของสัตว์อะไร
เสียงร้องเหรอ
ใช่ กำลังกำลัง
อืม
featuring กันอยู่เลย
เสียงอะไร
แพะแพะแพะ
อ๋อ อันเสียงเสียงลูกหมาไหมน่ารักนะ
ไก่ไก่ ไหนไหนหมาร้องไง
เวลามันขออะไรกินก็จะแบบ <laughs> อย่างนี้
อ๋อมี
อ๋อเสียงแหกๆพอดี
เออ
จินตนาการ
เลย
เออหรือว่าเวลามันจะมาอ้อนก็ เออ นั่นแหละ
ดีนะถ้าถ้า
เสียงมันไม่ออกเจ็บคอ
ถ้ามันเป็นหมานายนนี่จบเลยนะ
เนี่ย
นั่นหมาหรือตัวอะไร
ไอ้พวกบูลด็อกกับบูลด็อก
เออ
เหมือนกลนตลอดเวลา
เออเอาเป็นแบบ
เออ
น่ารักสิหมาตัวเล็กๆน่ารักเสียงมันก็จะออกมาแผ่วๆน่ารักน่ารักบอก
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ก็
เอออันนั้นสงสัยเป็นกระต่ายสงสัยอันนั้นจะเป็นกระต่ายน้อยเลยอ่า
อันนี้ลักษณะเปิดหนังโป๊เสียงเบาเลยฮะ รีเสียงหนังโป๊ กระต่ายเนาะกระต่ายไม่ได้ร้อง
เอาเหรอ
กระต่ายมันไม่มีเสียงใช่ไหม
เออ
จริงเหรอคะ
ใช่ป่ะไม่รู้ไม่ไม่เคยเลี้ยงครับ
เออไป
หรอไม่ไม่หมายถึงเวลาใส่แผ่นเข้าไปแล้วเวลากระต่ายมันร้อง
อ๋อนั่นนั่นนั่นน้องกระต่ายแล้วครับผม
เออ
เอ
เออ
อ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บนึงดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการดู
ดูสวีท
ไหนบอกน้องไหนบอกน้องสาวมานอนแล้วนี่คืออะไรอ๋อเขามาพักเครื่องเขา กำลังจะกลับเชียงใหม่มาพักเครื่อง
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์